สวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามบ่ายๆนะคะ วันนี้เราพาทุกคนมาดูที่ ที่ดินแบ่งขายที่ซอยนาวัง 11 นะคะ วันนี้ก็มีโอกาสได้ มาดูหญ้าที่สูงขึ้น แล้วก็ให้ผู้รับเหมามาดูเพื่อจะตัดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวมีลูกค้ามาดูค่ะ เราก็เลยต้องมาตัดแต่งพื้นที่ให้สวยงามหน่อยนะคะ วันนี้เลยมีโอกาสได้พาทุกคนมาชมบรรยากาศที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ดินแบ่งขายที่ซอยนาวัง 11 ที่ตะเคียนเตี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คืออยู่ฝั่งที่จะเข้าทางพัทยานะคะ ฝั่งเข้าพัทยาติดกับถนนสาย 7 เลยค่ะเลี้ยวเข้ามาที่ซอยนาวัง 11 นะคะ พอเลี้ยวเข้ามาซอยนาวัง 11 แล้วก็เลี้ยวซ้ายซอยแรกเลยค่ะ ก็จะมาเจอที่ดินแปลงนี้ แล้วก็เรามีป้ายอยู่ตรงนี้ แล้วที่สำคัญก็คืออยู่ติดกับโรงเรียนสอนการทำงานทางน้ำนะคะ หรือเรียกได้ว่าชื่อถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็คือพัทยา Marine Safety Training นะคะ ซึ่งก็เนี่ยค่ะอยู่ติดกันเลยรั้วเดียวกันนะคะ ใช้รั้วเดียวกันเนาะวันนี้พาทุกคนมาดูที่ดินแปลงนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ เพื่อว่า เผื่อท่านไหนกำลังจะ สนใจซื้อที่ดินแปลงเล็กไว้สำหรับทำบ้านพักอาศัยหรือไม่ได้ทำบ้านพักอาศัยซื้อเก็บก็ดีนะคะ เพราะว่าที่ดินตรงนี้นะคะถ้าเกิดเข้าไปในซอย ขับเข้าไปในซอยเรื่อยๆค่ะ จะไปทะลุกับถนนที่จะไปเขื่อนขุนจิตนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งธรรมชาติที่สวยงามนะคะ ตรงนั้นแล้วก็จากถนนสาย 7 ตรงของเราในพื้นที่ของเราอะค่ะ จากถนนสาย 7 ไปก็นิดเดียวก็จะเป็นนิคมโรจนะนะคะ แล้วก็ก่อนจะถึงแปลงเราอะก็จะเป็น ศูนย์กลางโลจิสติกของทางที่จะรองรับการขนส่งที่จะเข้าไปในท่าเรือแหลมฉบัง และก็อุตสาหกรรมแถวแถวศรีราชานะคะ ซึ่งแปลงนี้ก็ถือว่า อยู่ในทำเลที่จะรองรับการขยายตัวของเมืองด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ท่านไหนสนใจก็ติดต่อเรามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศรอบๆเนาะว่าที่ดินแปลงนี้เราเตรียมความพร้อมไว้ให้กับลูกค้าแบบไหนบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ถนนหน้าแปลงเนาะจะเป็นคอนกรีตเรียบร้อยนะคะ ซึ่งเห็นตัวกำแพงนั้นก็จะเป็นโรงเรียนสอนการทำงานทางน้ำนะคะ นี่คือเป็นพื้นที่ภายในนะคะ ก็จะมี ถนนภายในนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูรูปแปลงคร่าวๆก่อนนะคะวันนี้เราเพิ่งจะ เป็นแปลงที่เพิ่งจะมาติดป้ายไม่นานค่ะเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่เนี่ยให้ดูป้ายเลยนะคะ ให้ดูผังป้ายก่อนเนาะตอนนี้เรายืนอยู่หน้าแปลงที่ 8 นะคะ ก็คือ 130 ตารางวา ที่เนี่ย แปลงนี้นะคะ เราค่อนข้างจะได้รูปแปลงที่สวยอะค่ะ เพราะว่ารูปแปลงเดิมของเขาเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า พอเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเสร็จปุ๊บเวลาเราวางผังออกมาค่ะ ก็ถนนตรงกลางเนี่ยเราตั้งไว้ที่ 7 เมตรนะคะ แล้วก็ขนาดแปลงก็จะเป็น 130 ไปเรื่อยๆ ขนาดของแปลงหมายถึงระยะความกว้างของแปลงค่ะ ก็จะเป็น 21 เมตร กับ 22 เมตรแบบนี้ค่ะ ซึ่งใกล้เคียงกับสี่เหลี่ยมจัตุรัสมากๆเลยนะคะ รูปแปลงถึงออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้สวยงามนะคะ นี่คือรูปแปลงเนาะ ตอนนี้เรายืนอยู่แปลงที่ 8 นะคะ ยืนอยู่แปลงที่ 8 แล้วก็ด้านข้างฝั่งนี้ ที่เป็นโซนนี้ทั้งหมดอะค่ะก็จะเป็นกำแพงของโรงเรียนนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนถนนตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นถนนตรงนี้นะคะ ที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยค่ะ เนาะแล้วก็ฝั่งนี้ ที่เป็นแปลง 1 2 3 ก็เรียงไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ค่ะ แปลง 2 2 3 4 5 6 7 เราขายที่ราคาเท่ากันนะคะ ก็คือ 1,890,000 บาทนะคะ เพราะทุกแปลงเนี่ยอยู่ด้านใน ด้านในสุดเนี่ยจะได้เนื้อที่ที่เยอะกว่าค่ะ ก็คือแปลงที่ 4 จะ 137 แล้วก็แปลงที่ 536 เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ถนนจะไม่ได้สุดไปถึงด้านในนะคะ ก็จะมาสิ้นสุดที่บริเวณแปลงที่ 4 กับแปลงที่ 5 เนาะแล้วก็มีระยะตรงนี้อยู่ที่ 8 เมตรค่ะ อันนี้คือแปลงที่เราแบ่งนะคะ แล้วก็แปลงหน้า 2 แปลงเนี่ยเป็นแปลงที่มีราคาพิเศษหน่อย เพราะว่า 2 แปลงเนี่ย ได้ถนนหน้าโครงการเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ด้านได้ถนนภายในด้วย ดังนั้นนะคะแปลง 2 แปลงหน้าเนี่ยก็จะราคาแพงกว่าอีกแปลงละ 100,000 บาทนะคะ เดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่เราก็ยืนอยู่ประมาณ ตรงกลางโครงการเลยนะคะ อยู่กลางโครงการก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงที่ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็แปลงไล่มาเป็นแปลงที่ 5 6 7 8 ซึ่งแปลงที่ 8 ก็นี่แหละค่ะ มีป้ายติดอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งอย่างที่บอกแปลง 1 กับ 8 นะคะ ก็จะได้ถนนหน้าโครงการนะคะ แล้วก็ถนนภายในแบบนี้นะคะ เลยเป็นโอกาสที่ สองแปลงหน้าก็จะมีถนนสาธารณะสองฝั่งนะคะ นี่คือด้านในเราทำเป็นคอนกรีตเรียบร้อย วันนี้หญ้าเยอะหน่อยนะครับ ให้ผู้รับเหมามาดูให้แล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะตัดหญ้าให้สวยงามนะคะ ให้เตียนนะคะ เพื่อให้เห็นรูปแปลงที่ชัดเจนเนาะ ด้านที่เป็นต้นมะพร้าวอะค่ะ จะเป็นแปลงด้านหน้าที่ติดกับถนนสาย 7นะคะ ส่วนด้านนี้เป็นที่ดินว่างเปล่าอยู่ค่ะ แล้วก็เพื่อนบ้านฝั่งขวาก็จะเป็นโรงเรียนสอนทำงานทางน้ำนะคะ นี่ค่ะเนาะอันนี้ก็เป็นถนนในโครงการอยู่ที่ 7 เมตร จริงๆไหลถนนเนี่ยเราทำอยู่ที่ 6 เมตรนะคะ แล้วก็เว้นระยะด้านข้างอยู่ฝั่งละ 50 เซนค่ะ เพราะว่าแบบเผื่อระยะปลอดภัยเอาไว้นะคะ เผื่อเวลามีขุดท่อประปา หรือว่าขุดท่อระบายน้ำแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ไม่กระทบผิวถนนเนาะ แล้วก็ถ้าท่านไหนเข้ามาค่ะ ก็ระยะแปลงแต่ละแปลงก็จะประมาณ 21 คูณ 22 เมตรนะคะ แต่ละแปลงก็จะมีเสาหลักเขตแบบนี้ประกบกับหลักหมุดเอาไว้ให้นะคะ ก็จะชัดเจนมากๆเลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงเนี้ยเดี๋ยวให้ดูรอบๆเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ รอบๆแปลงนะคะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะถ้าไหนสนใจที่ดินแปลงนี้ก็เข้ามาดูได้นะคะอยู่ซอยนาวัง 11 นะคะซอยนาวัง 11 ตะเคียนเตี้ยค่ะก็ แปลงนี้ก็จะเป็น ขนาดกำลังดีสำหรับบ้านพักอาศัยเนาะฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ้านค่ะแล้วก็จะเป็นทิวเขานะคะให้เห็น ก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะคะ เนี่ยรอบๆก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้ เนาะขนาดความกว้างของแต่ละแปลงก็อยู่ที่21 คูณ 22 เมตรนะคะสวยงามเป็นรูปเกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะเลือกแปลงไหนก็ได้ถนนคอนกรีตหน้าแปลงทั้งหมดเลยนะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยก็ถือว่าเป็น ฝั่งหนึ่งเนี่ยยังเป็นที่เปล่าอยู่นะคะอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นโรงเรียนสอนทำงานทางน้ำนะคะแล้วก็ด้านหลังก็เป็นที่ว่างแล้วก็เป็นร้านค้าแล้วก็ติดถนนสาย7แบบนี้ค่ะเข้ามาจากปากซอยเนี่ยไม่ถึง1นาทีเลยนะคะเพราะว่าระยะประมาณแค่น่าจะ200หรือ300เมตรได้ค่ะสำหรับที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นอีกทำเลหนึ่งสำหรับเรารองรับ ลูกค้ารายย่อยนะคะรายย่อยที่ต้องการเนื้อที่ขนาด130ตารางวาค่ะถ้าไหนสนใจก็เข้ามาดูได้แล้วก็ติดต่อเรามาได้นะคะเดี๋ยวจะใส่รายละเอียดแล้วก็ใส่ทำเลใส่ location ไว้ในคอมเมนต์ให้ด้วยเหมือนเดิมค่ะเผื่อท่านไหนอยากจะลองดูพิกัดรอบๆค่ะว่าระยะ5กิโลเมตร10กิโลเมตรของตรงนี้ค่ะมันใกล้อะไรบ้างว่าจะวางแผนในอนาคตอย่างไรก็สามารถดูได้เลยนะคะถ้าไหนสนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะเดี๋ยวก่อนจะจากกันในวันนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆอีกทีนึงสำหรับที่ดินแปลงนี้เริ่มต้นอยู่ที่130ตารางวาค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ 1,890,000 บาทนะคะแต่ว่าถ้าท่านไหนจะซื้อทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะเนื้อที่รวมอยู่ที่3ไร่นะคะ3ไร่3ไร่ทั้งหมดก็มาคุยราคากันได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะคะ ดูรอบๆแปลงอีกทีหนึ่งนี่ จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ก็เริ่มด้านหน้าแปลงก็จากระยะเสาไฟเลยค่ะแล้วก็แนวด้านริมไปแบบนี้เลยนะคะถนนที่เห็นตรงกลางนี้ถือเป็นถนนภายในโครงการที่เราแบ่งแปลงเอาไว้นะคะแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้ยกเป็นสาธารณะนะคะยังถือเป็นโฉนด1ใบสามารถจะรวมแปลงได้เป็น3ไร่พอดีได้เหมือนเดิมค่ะแล้วก็รอบข้างฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงเรียนสอนทำงานทางน้ำนะคะ นี่แล้วก็ผังตรงนี้ที่เราแบ่งไว้เนี่ยค่ะโฉนดออกเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นผังลักษณะนี้นะคะ นี่เลยนะคะนี่เป็นผังแปลงมีในนี้ค่ะก็จะมีขนาดให้เลย21 22 เมตรแบบนี้นะคะยาวไปถนนตรงกลางเนี่ยเราทำไว้ที่7 เมตรนะคะค่ะแล้วก็ไฟฟ้าจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยสำหรับท่านไหนที่สนใจทำเลตรงนี้ก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ ให้ดูรอบๆอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้าเราจะพามาดูตอนที่ตัดหญ้าเสร็จแล้วอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ แต่ถ้ายังไงในโพสต์ของเพจอะค่ะก็จะมีแปลงนี้อยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะคะ ลองดูภาพรวมได้ว่าใกล้ถนนสาย7มากแค่ไหนนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้เนาะท่านไหนสนใจก็ติดต่อเรามาได้เลยนะคะ โอเค ประมาณนี้ ให้ดูรอบๆอีกทีเนี่ยค่ะ ตรงกลางก็เป็นคอนกรีตเรียบร้อยเป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่เราทำที่แบ่งขายนะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็ท่านไหนสนใจก็ติดต่อเรามาได้เช่นเคยนะคะ ราคาก็คุยกันได้ค่ะ ตรงนี้เป็นโฉนดแปลงย่อยพร้อมโอนแล้วเรียบร้อยนะคะ หรือว่าจะซื้อทั้งหมดทั้ง3ไร่ก็ยินดีค่ะ ราคาก็มาคุยกันได้เลยนะคะ แปลงนี้ถือว่าเป็นทำเลที่อยู่ใกล้ถนนสาย7นะคะ แล้วก็ใกล้กับที่จะเข้าพัทยาใกล้กับที่จะไปนิคมโรจนะที่ไป ท่าเรือแหลมฉบังใกล้ด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าไหนสนใจก็ติดต่อเรามาได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ